ซอสฉลากเขียวง่วนเชียง กลิ่นคั่วกระทะ FB แบตเตอรี่รุ่น M Series Vivo V11 ผ่านมาแล้วครึ่งทางกับ Divided คนไม่ยอมเกมครับซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้ถือว่าทั้ง
B อยุธยาครับ
4 ยังคงมีทีมเวิร์กที่ดี ตัวช่วย Take Over ยังไม่ถูกใช้ และที่สำคัญยังไม่ตอบผิดสักข้อทำให้สะสมเงินไปได้แล้วสูงถึง
ว่า
122,910 บาท
ดียังเลยอ่ะทีมนี้
แต่เกมยังไม่จบ มาดูกันต่อเลยครับว่าพวกเขาจะตกม้าตายหรือไม่
มาดูคำถามมูลค่า 50,000 บาทครับคำถามข้อที่ 6 ถามว่า แม่น้ำเจ้าพระยา ไหลผ่าน2จังหวัดใดต่อไปนี้ A สิงห์บุรี B สุพรรณบุรี C ชัยนาท100 วินาทีเริ่มครับ
ต้องคิดว่าเป็น AC
มีตอบ A B A C ครับเอาไงครับ
หนูก็ AC
AC ครับ
AC
สุพรรณบุรีไม่ใช่
สุพรรณบุรีเหนือไปเอ้ย
แน่นอน
กี่เปอร์เซ็นต์
สุพรรณบุรีเป็นท่าจีน
สุพรรณบุรีขวาโอเค
พี่โอเคไหม
นครชัยศรี AC
กดตามกันแล้วนะครับโอ้โห แบ่งหน้าที่กันดีเหลือเกิน อ๋อแสดงว่านอกจากประวัติศาสตร์แล้วยังมีภูมิศาสตร์มาอีก
อาศัยทำ
มันเกี่ยวโยงกัน
อันนี้ผมอันนี้ด้วยวิเคราะห์เอาด้วยเพราะสุพรรณบุรีไม่ใช่แน่นอน
สุพรรณบุรีไม่ผ่าน
โอเคเห็นตรงกัน
ค่ะ
ครับ
เรียนหนังสืออยู่ยังเรียนภูมิศาสตร์อยู่ไหม
ค่ะม.5 ตอนม.5 เรียนเรื่องนี้
ตอนม .5 มีอันนี้สุพรรณบุรีไม่ใช่แน่นอน
ไม่มีลิฟต์
ไม่ใช่
โอเคมีทุนสะสมอยู่ 122,910 บาท ถ้าข้อนี้ถูก จะขึ้นไปเป็น 166,635 บาท ถ้าผิดจะลงมาเหลือ 61,455 บาท โอเคนะครับคุณยังไม่ผิดเลยเทคโอเวอร์ยังไม่ได้ใช้เลยเรามาดูข้อนี้กันครับ2จังหวัดที่แม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านคำตอบคือ A กับ C สิงห์บุรีและชัยนาทเป็นคำตอบที่
ตื่นเต้น
ยอดเยี่ยมมาก
ข้อนี้ตื่นเต้นบอกเลย
แม่ เฮ้ยมันมีลูกหลานของทีมงานอยู่ในนี้เปล่าคุณพ่อคุณทำงานรายการนี้อะไรอย่างนี้เปล่าไม่มีนะ
ไม่มีค่ะไม่มี
สวยงามมากครับทำได้ดีหลังจากที่ตอบถูกเงินสะสมของเธอและเขาจึงเป็น 166,635 บาทครับ เหลืออีกกี่ข้อ
สี่
เหลืออีก4แต่ในรอบนี้เหลืออีก
หนึ่ง
1เดียว ถ้าใครหายไปคนนึงจะเสียใจไหม
นิดนึง
ตอนนี้แอบเสียดายนะ เพราะว่าทุกคนช่วยกันมาหมดเลย
ใช่
ดีเลยใช่ไหมเป็นทีมเวิร์กที่ดีอ่ะมาดูข้อนี้ครับ ยังไงอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะครับคำถามข้อสุดท้ายของรอบที่2นะครับคำถามมูลค่า 50,000 บาท เป็นคำถามข้อที่ 7 ถามว่า เพลง ผู้ชายในฝัน ของพุ่มพวงดวงจันทร์
ถามเพลงผู้ชายในฝันสบายสบายเวอร์
ผู้หญิงฝันถึง2เหตุการณ์ใดต่อไปนี้ A หยิกแก้ม B ชมสวน C ลวนลาม100 วินาทีเริ่มครับ อย่าผิดนะครับอย่าผิด
ต้องคิดว่า B กับ C
มี A มี C มี B
B กับ C
มี B มี C มี A เอาไงครับ
แต่เรายังลังเล A กับ B เพราะว่า
มี
ไม่แล้ว
C สองคนมี C
เด็ดดอกลำดวนส่งให้ดูสิ
โอเค
มีร้องให้ฟังด้วย
ลามด้วย
เอาไงครับกดครับ แต่แล้วครับ B C
อ๋อเราไปนี่ไงอีกเพลง
ไหนร้องให้ฟังอีกทีเมื่อกี้ร้องว่าไงนะ
แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวน
ส่งให้ดูสิ
แปลว่ามีชมสวนละ
มีชมสวนแล้วก็
ลวนลาม
ก็จะเป็น
ฝันว่าถูกลวนลามจะทำไงดี
ก่อนจะ
แต่ไม่มีการหยิกแก้มกันในการฝันครั้งนี้
ใช่ค่ะ
ไม่มีนะครับ
เอาจริงๆข้อนี้แหนมเนืองก็รู้ข้อมูลตองก็รู้ข้อมูลไม่มีแก้มแน่นอน
พี่ตั้มอ่ะช้า อะไรอ่ะเป็ดยังร้องได้เลยอ่ะทำไมเพลงนี้ร้องไม่ได้
ทุกคนพลาดกันได้ก็เห็นทุกคนมันก็มีแบบนึกนิดนึงน้องเขาก็เคยไม่มั่นใจผมก็มีบ้างไม่มีใคร perfect อะ ทีม
โอเคเพลงผู้ชายในฝันครับทีมนี้ตอบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น2เหตุการณ์ก็คือมีการชมสวนกันเกิดขึ้นคือข้อ B และข้อ C มีการลวนลามเกิดขึ้นด้วยถ้าถูก เดิม 166,000 ถ้าถูก จะขึ้นไปเป็น 27,035 บาท ถ้าผิดจะลงมาเหลือ 83,317 บาท โอเคนะครับ และคำตอบ B กับ C เป็นคำตอบที่
ถูกค่ะถูก มั่นใจ ถูกมาก FC
โอ้โหไม่ผิดเลยแล้วก็วิเคราะห์วิจัยทั้งหมดตรงหมดที่คุณร้องมาใช่หมดโอเค เดี๋ยวคุณจะได้เอ่ยเสียงวลีนี้อีกครั้งหนึ่งแหม
อ๋อแม่เสียดายจัง
แหมเสียดายจัง
ที่บอกว่าเสียดายจังเพราะว่าเงินสะสมของทีมนี้ตอนนี้ก็คือ 27,035 บาทครับ และนี่คือจบคำถามในรอบที่ 2 แต่ จะต้องมีการ โหวตคนออก1คนเพื่อจะมี3คนไปต่อในการแข่งขันต่อไปนะครับ เหตุการณ์นี้กำลังจะเกิดขึ้นใครจะอยู่ ใครจะต้องถูกโหวตออก ช่วงหน้าจะกลับมาชมครับ
คุณแบงค์มีความรู้แค่เฉพาะทางอะแม้เขาจะมีข้อมูลในมืออะต้องเห็นความไม่มั่นใจของเขาตลอดเวลา
ข้ออยุธยาทำไมคุณไม่ตอบเองคุณโยนให้ผมมาเพื่ออะไร
หลายๆข้อยูก็ไม่มั่นใจ2คนนี้แต่เราเชื่อ ว่าข้อประวัติศาสตร์ออกไปแล้ว2ข้อ3ข้อสุดท้ายยังไงก็ไม่มีประวัติศาสตร์
เพราะพี่แบงค์ไม่ช่วยอะไรเลยนอกจากข้อที่พี่ถนัดแล้วก็ไม่มีข้อไหนที่พี่โดดเด่นเลย
ชะตาของใครจะขาดรู้คำตอบช่วงหน้า